สำหรับเรื่องเก่าเล่าตำนาน ในตอนนี้ ผมจะนำท่านผู้อ่านเดินทางไปเยี่ยมเมืองเสียมเรียบหรือเมืองเสียมราช ดินแดนแห่งปราสาทขอมโบราณ ที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาศิลานคร อันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง การเดินทางท่องไปในนครธมซึ่งเป็นเมืองหลวงของชาวขอม ในยุคที่กำลังรุ่งเรืองสุดขีด และถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแสนนานแล้วก็ตาม หากแต่ความขลังความศรัทธาของชาวขอมทั้งหลาย ก็หาได้ล่มสลายไปกับตำนานอันยิ่งใหญ่ของเมืองศิลานครไม่ เพราะในปัจจุบันนี้ได้มีหนุ่มสาวยุคใหม่ นิยมให้สถานที่โบราณเหล่านี้เป็นที่สาบานรักของกันและกัน โดยเฉพาะที่ปราสาทตาพรหมนั้น หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นสองสิ่ง ที่น่าอัศจรรย์ และผมจะพาท่านไปพบกับกับสิ่งเหล่านั้นในตอนนี้ครับสำหรับปราสาทตาพรหมนั้นตั้งอยู่ในเมืองปราสาทแห่งนครธม ที่อยู่ไม่ไกลจากปราสาทหินนครวัดมากนัก ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นมาในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง พระองค์ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าธรณินทร์วรมันที่สอง ซึ่งครองราชย์ในยุคคศหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ และพระนางศรีชยราชจุฑามณีสำหรับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นทรงเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้สถาปนานครธม นครหลวงแห่งสุดท้ายของอาณาจักรเขมร ปราสาทตาพรหมแห่งนี้พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสร้างขึ้นมาเป็นวิหารหลวงเมื่อพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เพื่ออุทิศให้แก่พระราชมารดาของพระองค์คือพระนางชัยราชจุฑามณีผู้เปรียบประดุจกับพระนางปรัชญาปารมิตาอันหมายถึงผู้มีความเป็นเลิศแห่งเป็นเทวีแห่งปัญญาหรือมารดาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้น ซึ่งหมายความว่าพระองค์ทรงเป็นอวตารของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรตามความเชื่อของขอมโบราณที่ยกย่องกษัตริย์ว่าพระมหากษัตริย์นั้นคือเทพอวตาร เพราะฉะนั้นพระราชมารดาของพระองค์จึงทรงเปรียบเหมือนดั่งพระนางปรัชญาปารมิตาเช่นเดียวกัน ปราสาทตาพรหมได้รับการสร้างขึ้นมาคู่กับปราสาทพระขัน ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสร้างอุทิศให้แก่ พระราชบิดา โดยปราสาทตาพรหมนั้นหลังจากที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาก็ได้ปล่อยให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อความลึกลับที่แปลกตา เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะแยกธรรมชาติออกจากปราสาทแห่งนี้ได้ กล่าวคือในอดีตก่อนหน้าที่จะสร้างปราสาทตาพรหมขึ้นมานั้น ดินแดนแห่งนี้เป็นสถานที่ป่าทึบ เมื่อได้มีการตัดโค่นต้นไม้ลงมาเพื่อจะสร้างเทวาลัยขึ้นมานั้น หลังจากวันเวลาผ่านไปเมื่ออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ล่มสลายลง เทวาลัยแห่งนี้ก็กลับคืนสู่สภาพเดิม โดยเฉพาะตัวปราสาทตาพรหมที่ถูกโอบอุ้มและปกถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ ซึ่งในบริเวณนั้นจะมีต้นไม้อยู่ สองพัน ชนิดหนึ่งนั้นเรียกกันว่าต้นสะปงหรือต้นสำโรง ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นเนื้ออ่อน รากของมันจะดูดน้ำ จากใต้ดินเข้าลำต้นทำให้รากดูโป่งพองขึ้นมาแปลกตา ส่วนต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนั้น เป็นเถาวัลย์ที่พันเลื้อยไปตามหน้าบันและหลังคาปราสาท คล้ายกับหนวดปลาหมึกที่แผ่ขยายออกไปโอบอุ้มตัวปราสาทเอาไว้ทำให้ดูลึกลับและขลังยิ่งขึ้น ปราสาทดังกล่าวนี้แม้จะไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ก็มีรูปสลักต่างๆมากมายประดับประดาเอาไว้ ตัวปราสาทเองนั้น แบ่งแยกออกจากกันเป็นห้าส่วน เพื่อประดิษฐานเทวรูปและศิวลึงเอาไว้ให้ผู้คนบูชา ภายในปราสาทก็จะมีพวกหมอดูมาตั้งแผงดูดวงดูลายมือเพื่อแลกกับเงินเพียงไม่กี่เรียว นอกจากนี้ก็ยังมีวงดนตรีพื้นบ้านของเขมรมาช่วยบรรเลงเพลงเพื่อขอรับเงินบริจาคตามแต่ศรัทธา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เมื่อบวกกับกลิ่นและควันธูปที่ลอยอบอวลขึ้นมาจากหน้าแท่นบูชา เรียกว่าทำให้เรารู้สึกคล้ายกับว่าตัวปราสาทจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ในขณะเดียวกันถ้าหากจะมีใครสังเกต ภาพสลัก ที่ปราสาทตาพรหมนั้นก็จะพบว่าทางด้านหนึ่งด้านในของระเบียงคดทางทิศตะวันออก ซึ่งอยู่สูงเหนือขึ้นไปจากพื้นราวสามเมตร มีรูปสตรีนางหนึ่งเทินหีบใบใหญ่เอาไว้บนหัว กับอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นภาพผู้ชายที่หมอบกราบสตรี ที่มีรูปร่างใหญ่อีกนางหนึ่ง ภาพทั้งหมดนี้มีที่มาซึ่งเล่ากันว่าเป็นเรื่องราวของสตรีผู้หนึ่งซึ่งตั้งครรภ์แก่ และได้รับความช่วยเหลือจากหมอตำแยจนสามารถคลอดบุตรออกมาได้อย่างปลอดภัย หากแต่นางหาได้สำนึกในบุญคุณนั้นไม่ อีกทั้งยังแสดงกริยาไม่ดีใส่หมอตำแยจนสุดที่จะทนได้ ในที่สุดหมอตำแยจึงได้สาปให้นางต้องเดินเทินหีบที่บรรจุรกของลูกที่คลอดออกเดินทางร่อนเร่พเนจร ไปชั่วชีวิตเพื่อเป็นการลงโทษ โดยผู้ที่เป็นสามีนั้นพยายามกราบกรานหมอตำแยเพื่อที่จะอ้อนวอนให้ยกโทษให้ภรรยาของตน จนกระทั่งตัวเองกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้น ขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าถ้าหากเรานิยมชมชอบภาพสลักที่แปลกตา อีกด้านหนึ่งของเทวาลัย ซึ่งตั้งอยู่บนระเบียงทางทิศเหนือของปราสาทประธานนั้น ข้างบนจะมีภาพจำหลักภาพของกษัตริย์กับมเหสี ซึ่งภาพปรากฏนั้นพระมเหสีถูกลงโทษ ฐานที่ ลักลอบมีชู้จนถูกตัดสินให้ม้าของพระองค์เหยียบตาย แต่ที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ที่มุมประตูด้านหนึ่งของระเบียงคดชั้นใน ซึ่งเราจะพบเห็นภาพที่น่าแปลกใจและไม่คิดว่าในสมัยนั้นจะมีคนปั้นคนวาดขึ้นมา นั่นก็คือภาพสรรพสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะ มีเจ้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นไดโนเสาร์ ที่เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าคนสมัยโบราณรุ่นนั้น ท่านเคยเห็นโครงกระดูกหรือว่าภาพไดโนเสาร์เหล่านี้ มาจากที่ไหน และท่านปั้นขึ้นมาได้อย่างไร จากจินตนาการหรือว่ามันเป็นภาพที่พวกเขาได้เห็นกันมาก่อน ย้อนกลับมาที่การเที่ยวปราสาทตาพรหมอีกครั้งหนึ่ง หากใครไม่มั่นใจว่าจะหาภาพเหล่านี้เจอ เมื่อเราเดินผ่านประตูเข้ามาในห้องหรือส่วนที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ริมกำแพง และมีปราสาทหลังเล็กๆอยู่ข้างในนั่นแหละครับ เรายืนอยู่ ที่ประตูหันหน้าไปทางฝ่ามือของตนก็จะแลเห็นภาพปูนปั้นเหล่านี้มีภาพไดโนเสาร์อยู่ ตรงนั้นพอดี เมื่อเดินผ่านกำแพงทะลุเข้าไปในห้องปราสาทส่วนอื่น เราก็จะพบว่าในแต่ละชั้นของปราสาทตาพรหมนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของปราสาทก็คือต้นสปงหรือต้นสำโรงนี่แหละ จุดขายของปราสาทเป็นธรรมชาติที่เน้นความร่มรื่น ความยิ่งใหญ่ของปราสาทที่ถูกโอบอุ้มเอาไว้ภายใต้อ้อมกอดของต้นไม้ใหญ่ ที่มีอายุ นับเกือบพันปี พูดง่ายๆถ้าหากไม่มีต้นไม้ใหญ่ ยักษ์เหล่านี้ขึ้นมาปกคลุมปราสาทตาพรหมก็คงไม่ต่างอะไรกับปราสาททั่วไปที่มีอยู่ใน กัมพูชามากมายซึ่งล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกันทั้งนั้น เพราะเมื่อเราเดินผ่าน ไปแค่แต่ละชั้น สิ่งที่เราจะได้เห็นนั้นคือความยิ่งใหญ่ของต้นไม้แต่ละต้น กับความเก่าแก่อลังการของปราสาท ที่มองเห็นแล้วรู้สึกขลังขึ้นมาในทันทีทันใด ยกเว้นห้องปราสาทชั้นในสุด ซึ่งมีวิหารหลังเล็กๆอยู่ข้างใน ซึ่งภายในนั้นมีฐานสำหรับวางเครื่องบูชาอยู่ตรงกลาง แต่ที่ดูขลังและน่าทึ่งก็คือ มีแท่นสำหรับให้คนยืนอยู่สองข้าง หากเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ทุบหน้าอกของตนเองเบาๆ เราก็จะได้ยินเสียงกึกก้องอึกกระทึกเหมือนเราทุบดังๆเลยทีเดียว วิหารแห่งนี้ชาวกัมพูชาบอกกับเราว่า มันคือวิหารทุบอก หรือวิหารเปิดใจ ที่หนุ่มสาวชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่มาเที่ยว จะส่งใจให้แก่กัน นั่นก็คือมาทุบอกสาบานว่าจะรักกัน หรือจะพูดความจริงไม่พูดปดต่อกัน ด้วยการอธิษฐานจากในวิหารแห่งนี้แหละครับ อย่างที่กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าปราสาทตาพรหมนั้นสร้างขึ้นมาในสถานที่ ซึ่งเต็มไปด้วยพันไม้ หลังจากที่ อาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ หลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดถูกทำลายในสมัยต่อมา หลังจากนั้นไม่นานปราสาทแห่งนี้ก็ถูกกลืนหายเข้าไปในราวป่ารกทึบอีกครั้งหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่อถึงวันที่ทุกคนได้มาพบปราสาทแห่งนี้เปิดตัวออกมาสู่สายตาชาวโลก เมื่อสมัยที่องรีมีองรีมูโอส เข้ามาสำรวจนครธมนั้น ที่ปราสาทอันรกเรื้อนี้มีชายชราผู้หนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าท่านคือใครมาจากไหน หากแต่ยังคงเฝ้าดูแลปราสาท คอยทำความสะอาดกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่น ลงมาไม่ให้ทับถมกัน ชายชราท่านนั้นชาวบ้านเรียกท่านว่าตาพรหม และคงด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้ ได้กลายมาเป็นชื่อปราสาทตาพรหมจนถึงทุกวันนี้ เพราะมีคนเรียกกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่านั่นคือปราสาทตาพรหม หรือปราสาทที่ตาพรหมแกดูแลอยู่นั่นเอง
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.